ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ด้วยนะครับผมเนาะ ขอบคุณพวงมาลัยพวงงามๆ เนาะ
ขอบคุณเด้อ
สวัสดีแฟนเพลงนะครับผม ชาวนครราชสีมา
ที่อยู่ด้วยกัน
สวัสดีพี่น้องครับผม มื้อนี้เนี่ยไกลทางรถไฟแน่หน่อยหนึ่งครับ ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้ขึ้นเวที ได้เจอกับแฟนๆ นะครับ มากหน้าหลายตาวันนี้นะครับ โดยแฟนๆ วันนี้ <laughs> ได้มาร่วมงานนะครับผม กับอีซูซุคิงยนต์สาขาพิมายนะครับ นำรถสวยๆ มาให้แฟนๆ ได้ดูกันวันนี้ ได้เลือกดูเลือกชมกันเนาะนะครับผม ชอบคันไหนเลือกจองได้เลยนะครับ วันนี้นะฮะ โอกาสดีมาถึงมือท่านแล้วนะครับ <laughs> และยังไม่
ไปนา ไปนา เที่ยวนากันเนาะค่ะเพื่อนๆ เที่ยวชมทุ่งชมวิวธรรมชาติ งานนา ลมปลิว ไอลมวอยๆ คล้ายๆ กับเดือน 11 12 ค่ะเนาะ ลมเย็นสบาย ขับรถเล่นลมเนาะค่ะ <laughs> อยากขี่มอไซค์ซ้อนท้ายเด้ ว่าติ <laughs> คือสิม่วนแม่นบ่ค่ะ เนาะ มาไร่มานาแม่นบ่ เพิ่นว่าม่วนดีเด้ <laughs> ม่วนดี ไปไร่ไปนาเบิ่งธรรมชาติ คอยดูฉี่นกฉี่ <laughs> เนาะค่ะ ทักทายกันไป เว้าม่วนกันไปนำทาง คือสิม่วนหวา <laughs> ม่วนบ่ คิดว่า <laughs> ว่าง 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 <laughs> สาวโสด สาวโสดเนาะค่ะ ก็เลยเว้ากันไปค่ะเพื่อนๆ ออกมาทักทายกันในช่วงแลงเนาะ เพราะว่าเรามานา มาเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำค่ะ ว่าข้าวมันมีน้ำบ่เนาะ ข้าวบ่มีน้ำ เราก็หาน้ำใส่ข้าวใส่หยังเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็ผู้ใดสิไปเอาเครื่องไปสูบให้ล่ะ น้ำเขื่อนเพิ่นก็ปล่อยมาอยู่ แต่ว่าทางเทิงเขาก็บ่มีเด้ค่ะเนาะ ถ้าฝนหยุดตกมันน้ำก็หมดเลยเนาะ คันฝนหยุดตกน้ำก็เบิด คันฝนมาน้ำก็มีน่ะนะ บัดทีนี้น้ำหมดแล้ว ฝนบ่ตกก็เลยเบิดน้ำเนาะค่ะ พี่ก็เลยจะหาแต่คนมาสูบน้ำให้ล่ะค่ะเนาะ คนมาสูบน้ำให้เฮา เพื่อว่า แป๊บหนึ่งนะคะ โอเค ถึงร้านใบเตยแล้วนะคะ บ๊ายบาย